สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอกบุญแชนแนลวันนี้แอดมินจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องลักษณะบนฝ่ามือบอกดีหรือร้าย เส้นกากบาทกลางฝ่ามือค่ะ แต่ก่อนจะไปรับฟัง ฝากคุณผู้ฟังทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ คุณผู้ฟังคะอยากรู้ไหมคะว่าทำไมบางคนเกิดมามีทุกอย่างแล้วชีวิตดี ทำไมบางคนเกิดมาแล้วทำไมไม่มี คุณผู้ฟังเชื่อหรือไม่คะว่ามันเกิดจากบุญและกรรมที่เคยทำครั้งในอดีตชาติ วันนี้บอกบุญแชนแนลจะชวนคุณผู้ฟังมาดูเส้นลายมือกับเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ และ5ลักษณะบนฝ่ามือจะบอกดีหรือร้าย คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือไม่ว่าจะอยู่ข้างซ้ายหรือข้างขวา หรือมีทั้งสองข้างเลยก็ดีค่ะ มักจะขึ้นอยู่ในลายมือของผู้ที่มีเหตุมีผล ชอบที่จะสอนและให้ความคิดเห็นกับทุกๆคน ส่วนใหญ่จะขึ้นในมือของเจ้าอาวาสผู้ที่มีจิตใจหนักแน่นและมีจุดยืนของตัวเอง ยิ่งอยู่ในบุคคลที่มีความเข้มแข็งอยู่แล้ว จะยิ่งชอบค้นหาแสวงหา กากบาทนั้นยิ่งกว้างใหญ่ยิ่งดีค่ะ มาดูค่ะว่า5ลักษณะบนฝ่ามือบอกดีหรือร้าย มีอะไรบ้าง ลักษณะที่1คือรูปลายมือต่อกันเป็นเรือหงส์บอกว่าคนเรารูปลายมือต่อกันและเป็นเรือหงส์แบบนี้จะดี การดูลายมือจะดูจุดเดียวไม่ได้นะคะ มันจะต้องดูร่องผิวหนัง ดูความละเอียด ดูความนิ่ม ความแข็งของฝ่ามือ เยอะแยะมากมายค่ะ ฉะนั้นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จจะต้องมี 1. มือจะต้องแข็งแรง หรือเป็นสปริง จิตสู้อยู่แล้ว คือไม่ท้อถอย นั่นแหละถึงจะประสบความสำเร็จ แล้วก็ใจไปก่อนแล้ว ความสู้ไปก่อนแล้ว ก็มามองกันด้วย เครื่องหมายบนฝ่ามือ เครื่องหมายบนฝ่ามือก็คือ เครื่องหมายวิกตอรี่ หรือตัว V นั่นเองค่ะ ลักษณะที่2คือ กากบาทกลางฝ่ามือค่ะ หลายท่านคงคิดว่าใครก็แล้วแต่ที่มีกากบาทบนฝ่ามือตรงบริเวณนี้ บริเวณนั้น หรือมีกลางฝ่ามือระหว่างเส้นหัวใจ กับเส้นสมองแล้วจะรวย ถ้ากากบาทอันนั้นไปเกิดในมือคนที่ร่องผิวหนังหยาบ มือนิ่มเหลว ร่องผิวหนังหยาบ ก็คือคนใช้เงินไม่ระมัดระวัง ขี้เกียจ แล้วก็ไม่ลุย ไม่สู้ มันจะรวยไหมล่ะคะ ฉะนั้นทุกอย่างมันต้องมีที่มาที่ไป ลายมืออย่ามองที่จุดเดียว ต้องมองหลายจุดนะคะ ฉะนั้นแล้วคนที่จะประสบความสำเร็จ คือคนที่มือแข็ง หรือเป็นสปริง หรือจิตสู้อยู่แล้ว ใจสู้อยู่แล้ว 2. เป็นคนรอบรู้ ต้องมีความรู้รอบตัว จะทำธุรกิจอะไร ต้องอ่านธุรกิจนั้นให้ออก และก็ไม่ใช่ว่า ดวงเหมาะกับอาชีพนู้น อาชีพนี้ ไม่ใช่ที่บอกว่า บอกอาชีพได้ มันจะบอกว่า แนวคนนี้ แนว connection แนวตั้งโรงงาน แนวอะไรอย่างนี้ จะบอกไปในลักษณะนั้น แต่ถ้าคุณจะตั้งโรงงาน บริวารไม่ดี สินค้าไม่ดัง คุณก็จะไม่ประสบความสำเร็จนะคะ ลักษณะที่ 3 คือ เส้นเสาหรือเส้นวาสนา ที่ผ่ากลางมือทั้งสองมือ ผ่าตั้งแต่โคนมือจนถึงสุดมือ และยิ่งเป็นเส้นใหญ่ คนคนนั้นจะสบาย ผิดค่ะ ถ้าเส้นวาสนาตั้งตรง เปรียบเสมือนคุณกำลังขึ้นเขาทางชัน คุณจะต้องเหนื่อย ต้องลำบาก แต่ถ้าเป็นเส้นเล็ก คุณก็จะเหนื่อยใจ เส้นใหญ่จะเหนื่อยกาย เส้นเล็กจะเหนื่อยใจ ฉะนั้นถ้ามีเส้นวาสนาตั้งตรง โดยไม่มีเส้นอาทิตย์ ที่เกิดที่นิ้วนางที่สวยงาม ก็จะหมายถึง เกิด victory ตลอดชีวิต เกิดมาก็ใช้แรงงาน ถ้าประกอบกับร่องผิวหนังที่หยาบกร้าน ต่อไปลักษณะที่ 4 คือเครื่องหมายโชคดี หรือเรียกว่า victory ตัว V จะเกิดจากการทำงานเมื่อจุดอายุไปถึง ไม่ใช่ว่าตัว V เกิดอยู่ที่โคนฝ่ามือแล้ว คุณอายุ 50 ก็หมายถึงว่าคุณอยู่ที่กรุงเทพ แต่โต๊ะจีนเขาตั้งอยู่ที่เชียงใหม่ แล้วคุณจะอิ่มไหมล่ะคะ ดังนั้นมันต้องดูจุดอายุเป็นจุดสำคัญนะคะ ต่อไปลักษณะที่ 5 คือเส้นใจ ตรงนี้ระวังให้ดีค่ะ เพราะเส้นใจจำไว้นะคะสำคัญที่สุด เส้นใจ 50% ของนักธุรกิจ หรือคนทำงานที่จะเรียกว่า เมื่อจุดอายุมาถึงต้องระวังความหายนะมาเยือน เพราะบนฝ่ามือเมื่อจุดอายุไปถึงไม่ถือว่าดี ตัดเสีย ตั้งดีวีเยี่ยม ฉะนั้นเส้นใจเวลาตัดตัดอะไร ตัดเนินพฤหัส เนินพฤหัสก็คือ ชื่อเสียงในวงสังคม ถ้าตัดเสา ตัดเงิน ตัดงาน ตัดอาทิตย์ ตัดอำนาจบารมีทำให้เกิดคดีความ ถ้าตัดฐานะในเมื่อมันตัดทีเดียว หมดทั้งเนินเลย ตรงนี้แหละ ให้ระวัง แล้วนักธุรกิจที่มาดูส่วนมาก จะมาเจอตรงจุดนี้ เอากันแทบไม่รอด ไม่ใช่แค่ 50% ถึง 70% ถ้าไม่รู้ตัวล่วงหน้า ฉะนั้นเส้นใจต้องระวังให้ดี เส้นนี้เป็นเส้นสำคัญที่สุด จะอยู่ที่ช่วงอายุ และแต่ฝ่ามือสั้น หรือฝ่ามือยาว จะอยู่ในช่วงอายุประมาณ 40 ถึง 45 ปี เวลาหล่นลงไป หล่นไม่ต่ำกว่า 5-6 ปีนะคะ คุณผู้ฟังคะ ฉะนั้นทุกคนเกิดมาในโลกนี้ มนุษย์ทุกผู้ทุกนาม กรรมออกมาแล้ว กรรมแผนที่ แต่รอคนที่จะอ่านเท่านั้นเองค่ะ เพราะว่าลายมือคือรหัสชีวิตบนฝ่ามือ ที่จะบอกให้คุณรู้ตัวล่วงหน้า ให้รู้คำว่า เมื่อไหร่ นั่นเองค่ะ คุณผู้ฟังคะ และข้อที่ต้องระวังของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ก็คือ ห้ามไว้ใจ ห้ามวางใจ หรือเชื่อใจใครเด็ดขาด ไม่ว่าบุคคลนั้นจะเป็นใคร จะเสียหาย เสียรู้ ถูกหลอกถูกต้มได้ เพราะมีเครื่องหมายขึ้นมาเตือนแล้ว เครื่องหมายที่ว่านี้ก็คือมีรูปเกาะที่เนินอาทิตย์ถึง2อัน อีกอันหนึ่งเป็นรูปใบหอกใหญ่ อยู่บนเส้นใจ จึงต้องระวังให้ดี อย่าไปใจอ่อน ใจดีกับใคร ไม่ได้เด็ดขาด ยิ่งถ้ามีเรื่องเงินเรื่องทองเข้ามาเกี่ยวข้อง ทรัพย์สินเงินทอง จะพลอยเสียหายไปด้วยนะคะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยค่ะ คุณผู้ฟังคะนี่ก็คือสาระน่ารู้ที่ช่องบอกบุญ Channel ได้นำมามอบให้กับทุกท่านในวันนี้แอดมินหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านไม่มากก็น้อยถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ หากคุณผู้ฟังชื่นชอบเนื้อหาสาระเกี่ยวกับต้นไม้มงคลความเชื่อและสุขภาพอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านร่ำรวยสุขภาพมีความสุขทุกๆท่านขอบคุณและสวัสดีค่ะ